ตัวต่อไปนะคะก็คือคาร์บอนเนี่ยมีโปรตอนเท่ากับหกอิเล็กตรอนก็เท่ากับหกนี่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็หยิบมาทั้งหมดหกตัวเราก็เอามาใส่ตรงนี้สองใช่ปะต่อไปนะคะเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกสี่ตัวตรงนี้อยู่ได้แปดเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ไปเลยอยู่เป็นคู่อย่างนี้ก็ได้ไม่ผิดโอเคเราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะมันเท่าไหร่สองแล้วตรงนี้สอง สี่อยู่สี่ส่วนใหญ่เนี่ยคาร์บอนนะคะเขาก็จะเกิดกับรับอิเล็กตรอนมากกว่าแต่ว่าถ้าเราเรียนต่อไปเนี่ยคือเราจะเห็นว่าสารประกอบของที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นในลักษณะที่มันใช้อิเล็กตรอนร่วมกันมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กันแบบนี้นะคะเขาก็สามารถรับมาอีกเท่าไหร่คะสี่ก็ได้เพราะว่าเขายังเหลือที่อีกสี่ตัวกรณีที่รับมาจะได้เป็น C สี่บวกกับถ้าเขาให้ไปสี่เขาจะเป็น C สี่ลบนั่นหมายความว่าคาร์บอนเนี่ยสามารถมีการให้และรับอิเล็กตรอนได้ขึ้นอยู่กับตัวที่เขาจะมาจับนั่นเองนะคะอ่ะมาดูไนโตรเจนนะคะไนโตรเจนมีเจ็ดเนาะเราก็หยิบมาทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยสองนะแล้วก็อันนี้ก็หยิบมาปุ๊บแบบนี้นะคะก็จะเห็นว่าไนโตรเจนเนี่ยวงนอกเท่ากับห้าตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไนโตรเจนเนี่ยสามารถรับได้อีก สามตัวเพราะฉะนั้นเมื่อรับสามตัวปุ๊บเนี่ยอิเล็กตรอนของเขาก็บวกอีกสามใครมากกว่ากันอิเล็กตรอนมากกว่านะคะเขาก็เลยได้เป็นอะไร เอ็น สามลบตัวต่อไปก็คือออกซิเจนค่ะอ่ามาดูออกซิเจนนะคะออกซิเจนเนี่ยเรามีทั้งหมดแปดตัวเนาะเราก็เอาตัวนี้มาแปด สอง สี่ หก แปดนะคะพอเอามาแปดเสร็จปุ๊บเราก็ลองมาจัดอิเล็กตรอนก่อนปุ๊บหนึ่งกับสองโอเคปะแล้วก็อันนี้เป็นเท่าไหร่สอง สี่แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าออกซิเจนจะอยู่ยังไงเพื่อให้ครบเหมือนกับหมู่แปดก็คือตรงนี้มีหกเขาสามารถเพิ่มได้สองตัวนะคะพอเพิ่มอีกสองตัวได้เป็นสอง สี่ หก แปดนะคะแสดงว่าเขาเพิ่มอิเล็กตรอนมาอีกเท่าไหร่สองตัวอิเล็กตรอนมากกว่าเราก็เลยได้ว่าออกซิเจนอยู่ในรูปติดลบนั่นเองก็จะเป็นสองลบนะคะต่อไปเป็นคลอรีนบ้างนะคะคลอรีนของเราก็คือมีโปรตอนเท่ากับสิบเจ็ด อิเล็กตรอนก็สิบเจ็ดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราหยิบมาทั้งหมดสิบเจ็ดตัวหยิบมาทั้งหมดสิบเจ็ดตัว สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ดอ่ะเรามีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวละนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขาต้องเอามา เรียงนะคะก็คือชั้นที่หนึ่งสามารถเรียงได้สองตัวชั้นที่สองสามารถเรียงได้เท่าไหร่ แปดเนาะก็หยิบมาเลยทีละสองตัว โอเค ที่เหลือเหลือเท่าไหร่ ก็ในแต่ละอันก็เหมือนกัน ก็หยิบมาเป็นคู่ ปึ๊บ อ่า แถวที่สองครบแปดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปแถวถัดไป อ่ะ ก็จะเห็นว่าวงนอกสุดของคลอรีนนะคะ อยู่เป็นวงที่สามก็จะเป็นสอง สี่ หก เจ็ดนะคะ ได้เท่านี้ แล้วทำยังไงถึงจะครบแปดคะ เขาสามารถรับอิเล็กตรอนมาเพิ่มได้หนึ่งตัวเนาะ แสดงว่าอิเล็กตรอนเพิ่มมาเป็นสิบแปดหรือมากกว่าหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นคลอรีนเขาก็เลยติดลบหนึ่งนั่นเองก็คือ